สรุปสำหรับข้อ1นะครับผมจุดที่สำคัญข้อที่สำคัญอยู่2อย่างนะครับผมนั่นก็คือ คอนเซปต์ธีมทฤษฎีตรงนี้ที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ยมันไปไหนนะครับผมมันไปอยู่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นเหตุผลในการมีอยู่นะครับแต่ผมลืมพูดนะครับผมสำหรับไอ้2อย่างนี้เนี่ยสรุปแล้วมีอะไรบ้างนะครับผมคอนเซปต์ก็คือจุดเริ่มต้นรูปแบบความคิดเชิงนามธรรมนี่ก็จะเป็น สำคัญของคอนเซปต์ส่วนของธีมเนี่ยมันก็คือ อาจจะเป็น สิ่งของรูปธรรมทั่วไป บวกกับ art theme นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของสรุปข้อ1นะครับสำหรับตัวข้อ2เนี่ยมัน สั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมสิ่งนั้นเนี่ยมันก็คือสไตล์นั่นเองนะผมสไตล์เนี่ยมันก็คือตัวเรานั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการวาดความโค้งหรือว่าความเหลี่ยมความแหลมอะไรพวกนี้เอกลักษณ์หรือว่าความชอบอะไรของเราเนี่ยมันก็ล้วนที่จะสามารถเป็นสไตล์ได้ทั้งนั้นพอเอาข้อ1เนี่ยกับข้อ2เนี่ยมาประกอบกันเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งสมมติไอ้ตัวที่ผมออกแบบเนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยที่กำหนดมาจากจุดเริ่มต้นรูปแบบความคิดเชิงนามธรรมผมก็ใช้ในการลองสร้างมันดูเหมือนกันนะผมอย่างเช่นไอตัวหุ่นยนต์กาลาเทียที่ผมวาดในมังงะนะครับผมมันก็จะมีจุดเริ่มต้นเป็นหุ่นยนต์ยักษ์โบราณนะครับผมคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมันก็คือคอนเซปต์ของการซ่อนแล้วก็อำนาจจะเป็นแนวคิดง่ายๆนิดนึงโดยมีธีมเป็น ไซไฟนะครับผมไซไฟก็คือ Science Fiction นะครับผมบวกกับ Biomechanics นี่ก็จะออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งได้แล้วนะครับผม